พระคาถาปลุกเสกทำน้ำมนต์แก้สติฟั่นเฟือน มนต์บทนี้มีพระพุทธคุณปลุกเสกทำน้ำมนต์แก้สติฟั่นเฟือน ให้ภาวนาพระคาถาร้อยแปดจบ และในวันต่อมาให้ปลุกเสกอีก ตั้งจิตเป็นสมาธิให้แน่วแน่ ไม่นานอาการสติฟั่นเฟือนก็จะค่อยๆหายเป็นปกติขึ้นแล
ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ อิมัสมิงกาเย ปัทวีธาตุ อนิจจังอนัตตา สัญญาปรินาละนัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ อิมัสมิงกาเย เตโชธาตุ อนิจจังอนัตตา นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโธนะ นะโมพุทธายะ อิมัสมิงกาเย ปัทวีธาตุ อนิจจังอนัตตา สัญญาปรินาละนัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ อิมัสมิงกาเย เตโชธาตุ อนิจจังอนัตตา นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโธนะ นะโมพุทธายะ อิมัสมิงกาเย ปัทวีธาตุ อนิจจังอนัตตา สัญญาปรินาละนัง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ อิมัสมิงกาเย เตโชธาตุ อนิจจังอนัตตา นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโธนะ